ในการประชุม จี บี ซี สัปดาห์ที่แล้วพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ยังคงยึดแผนที่หนึ่งต่อ สองแสน เอ็ม โอ ยู แสดงว่าอะไร รัฐบาลกับกองทัพภาคสองมีความเห็นไม่ตรงกันกองทัพภาคสองเขาอธิปไตยไทยเป็นตัวตั้งผมไม่รู้ว่าคุณณัฐพลเอาอะไรเป็นตัวตั้ง ท่านจะเป็นติ่งใครก็ตามท่านต้องยอมรับอันหนึ่งว่าหนึ่งต่อห้าหมื่นคือสิ่งที่เราต้องยึดถือท่านเห็นด้วยไหมเราต้องยึดหนึ่งต่อห้าหมื่นและเราใช้ฐานเราตรึงตรงที่หนึ่งต่อห้าหมื่นตลอดแนวชายแดนต้องไม่ถอยเลยแม้แต่ก้าวเดียวเหมือนกับที่แม่ทัพภาคสองจัดการอย่างเด็ดขาดทั้งทั้งที่ปล่อยปละละเลยกันมาตลอดตั้งแต่ เอ็ม ยู สองห้าสี่สาม เอ็ม ยู สองห้าสี่สี่พลเอกณัฐพลพูดเองว่าสองห้าสี่สาม เอ็ม ยู ยังมีประโยชน์เพราะเราอ้างสิทธิ์เราได้เราประท้วงได้คุณณัฐพลครับเราประท้วงไปสี่ร้อยกว่าครั้งแล้วคุณณัฐพลคุณเป็นทหารผมยังไม่แน่ใจว่าคุณเป็นทหารหรือเปล่าเนี่ยหรือคุณเป็นทหารจิตใจเป็นพ่อค้าคุณกระสันที่จะเปิดด่านเรือหายมากผมเสนออย่างนี้ท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเห็นด้วยกับผมไหม ก่อนการประชุม จี บี ซี ครั้งที่สองผมสังเกตว่าภูมิธรรมเวชยชัยพยายามไล่ผู้อพยพให้กลับบ้านปิดศูนย์พักพิงผมก็ไม่รู้นะว่ามันทำงานกันยังไงระหว่างภูมิธรรมรักษาการนายก ส่วนทหารพลเอกณัฐพล ก็งองูพยายามให้มีการเปิดด่านระหว่างไทยกัมพูชามีการค้าขายและการค้าไปมาระหว่างชายแดนกลับเป็นปกติคุณณัฐพลคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ยผมไม่เข้าใจท่านผู้ชมเห็นด้วยผมไหมว่าด่านนี้ต้องไม่เปิดตลอดไป จะไปเปิดได้ยังไง ไอ้การค้าขายไม่ต้องค้าขายแล้ว เราอยู่กันได้เปิดมาก็เพื่อให้ความสะดวกกับคนที่ไปเล่นการพนันตามบ่อนชายแดนใช่หรือเปล่าคุณณัฐพลผมไม่กล้าพูดว่าท่านรับเงินกันมาหรือเปล่าแต่ท่านทำตัวไม่เหมือนพลเอก เลยแม้แต่นิดเดียวจริงๆนะท่านผมเสียใจกับท่านมากก็ถูกต้องแล้วที่เขากล่าวหาว่าท่านเป็นหมาและท่านนำราชสีห์ ผมถามว่าทหารเขมรมาเก็บศพกู้ทุ่นระเบิดถอยทัพถอนกำลังจากจุดยุทธศาสตร์สำคัญหรืออย่างตรงนี้ต้องอยู่ในข้อเจรจา ไอ้เปิดด่านนี้ทิ้งไว้ล่างสุดเลยพวกมึงทำตรงนี้หรือยังที่สำคัญ ต้องให้มันกู้กับดักระเบิดรอบชายแดนตลอดให้หมดซะก่อน ถ้าเหลืออยู่เพียงจุดเดียวก็ไม่ยอมคุณณัฐพล คุณมีกึ๋นมากพอไหมที่จะพูดแบบที่ผมพูดเนี่ย ท่านผู้ชมเดาออกมาว่าไม่มีเพราะคุณณัฐพลไม่ใช่ทหารแต่คุณณัฐพลเป็นพ่อค้า คุณต้องมองเรื่องอธิปไตยความมั่นคงและความปลอดภัยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรื่องนี้คือเรื่องที่ผมต้องพูดให้ฟังก่อนให้ทุกคนได้รับทราบว่าการเจรจาแต่ละครั้งเนี่ยคุณณัฐพลเจรจาในฐานะพ่อค้าไม่ใช่เจรจาในฐานะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วคุณยังหน้าด้านใช้หนึ่งต่อสองแสนต่อได้ไงในเมื่อทหารเขาใช้หนึ่งต่อห้าหมื่นแล้วเขาไปยึดภูภูมะเขือเรียบร้อยแล้วคุณตอบสังคมได้ไหมคุณณัฐพลนาคพาณิชย์ชื่อคุณนามสกุลคุณก็บอกว่านาคพาณิชย์ทำตัวเป็นพญานาคาค้าขายอย่างเดียวพาณิชย์นี่ผมมุ่งเป้ามาที่คุณตรงๆเลยนะส่วนใครก็ตามที่เชียร์คุณอยู่ทุกวี่ทุกวันก็เชิญเชียร์ไปตามตลอดแต่นี่คือความจริงจะหน้าด้านเชียร์ก็เชียร์กันไปผมไม่ว่า เพราะว่าความจริงมีหนึ่งเดียวมันปิดกันไม่ได้มันโกหกกันไม่ได้ท่านผู้ชมครับด้วยจิตใจที่เป็นธรรมที่ผมพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมไม่ว่าท่านจะเป็นพวกไหนก็ตาม เราต้องให้เขมรทำหนึ่งทำสองทำสามทำสี่ทำห้าเราค่อยมาพิจารณาเรื่องข้อที่หกแต่ต้องทำก่อนนะ ไม่ใช่มาเซ็นกันแล้วเปิดทันทีไม่ใช่มึงต้องทำก่อนให้กูเห็นว่ามึงทำหรือยัง พอทำเรียบร้อยแล้วเราต้องถามทหารด้านหน้านะด่านหน้าว่าเฮ้ยมันทำตามหรือเปล่า มันกู้ระเบิดหรือเปล่า เขมรมันเป็นชาติที่กู้ระเบิดเก่งที่สุดในโลกฝรั่งยังยอมรับแล้วทำไมมึงไม่กู้ล่ะตรงนี้คุณณัฐพลผมรู้ว่าคุณเนี่ยจำเป็นต้องทำตามประธานอันวาอิบราฮิมแต่คุณลืมนึกไปเลยว่าอันวาอิบราฮิมนั้นกับทักษิณชินวัตรนั้นเป็นอย่างนี้กัน อันวาอิบราฮิมเวลาที่มันทะเลาะกับอินโดนีเซียในเรื่องพรมแดนระหว่างมาเลเซียอินโดนีเซียโอ้โหมันแข็งกร้าวมากจะชักธงรบกันตลอดเวลาขึ้นไกลปืนเตรียม แต่พอมาถึงไทยแล้วเนี่ยมันพูดจาเข้าข้างเขมรตลอดเวลาคุณณัฐพลวันนี้คุณยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าอันวาอิบราฮิมก็คือเอเย่นของทักษิณชินวัตร